ร้านค้า ลานจอดรถ สามารถ
เดินไปที่ไหนก็ถ่ายหมดครับ
เกงอะไรมาไม่รู้ไม่เห็น
เกงไงผ้าบาติก
ราคาตามป้าย
เหงาไหมครับเดี๋ยวนี้
ผู้ใหญ่9เด็ก2ท่านละ
200ก็ดี
10 บาท เครื่องดื่มห้ามนำเข้านะ
น้ำก็ไม่ได้เหรอ
ได้น้ำเปล่าอย่างเดียวนะครับ
สองขวดเลย
สำหรับนักท่องเที่ยว
ไม่ใช่
เครื่องดื่ม น้ำเปล่าได้เข้าได้อาหารห้ามเข้าขนมห้ามเข้า น้ำมียี่ห้อทุกชนิดนะน้ำสีสีห้ามเอาเข้า
น้ำมียี่ห้อ
น้ำมียี่ห้อ
แต่อย่างนี้เราชงน้ำหวานมาไม่
ไม่มียี่ห้อใช้ได้
เข้าได้
เข้าได้
จะรีวิวไหมเนี่ย
เดี๋ยว ดูเจ้าหน้าที่ก่อน เขาบอกไม่ได้
เป็นกฎนะครับ
เป็นกฎครับ
กรุณารักษากฎด้วย น้ำถ้าชงมาเองไม่มียี่ห้อเข้าได้นะครับถ้ามียี่ห้อห้ามเข้า
ครับผม
ไม่รู้กูก็ว่าไป
ที่ไหน
ใช่ไหม
กดไหลย้อน
ให้นำขยะออกมาทิ้งข้างนอกด้วย
ใช่
โอเค
อยากทำความสกปรกในสถานที่ท่องเที่ยว
เราจะได้ท่องเที่ยวกันต่อไป
ช่วยกันรณรงค์
โอเคครับผม
งดใช้ถุงขยะ
ขอบคุณมากครับผม
โอเคไม่ได้นะ
ห้ามนำกระโถน
สบู่
ครับ ครับ
เอาตัวเล่นน้ำเลยไม่ได้
เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ครับผม ใช่ ต่อจากคราวที่แล้ว จะเป็น EP ก็ไม่ได้เพราะคราวที่แล้วตอนนั้นยัง ไม่ได้ถ่ายทำอะไรเลย อันนี้เส้นทางธรรมชาติ ก็เป็นอย่างนี้เรื่อยไปครับวนกลับมาสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ห้าม นี่ฮะเป็นจุดเล่นน้ำ เห็นไหมเดี๋ยวเราจะเดินไปทางเล่นน้ำตรงนู้น โอเค นักท่องเที่ยวเยอะครับผมทั้งต่างชาติทั้งคนไทยมี หลากหลายครับผม ไม่เหงาไม่เหงา ดูความใสเดี๋ยวจะได้ดูความใสของน้ำ น้ำใสเนี่ยดูอยู่ข้างบนผมยังมองเห็นพื้นเลย นะ ลองเดินมาดูลองมาเที่ยวดูครับ เนี่ยฮะ มีชื่อของ กระบี่อีกที่หนึ่ง ครับผม จากนี้ถ้าเกิดว่าท่านใดจะไปเที่ยวตามสวนตามไร่ที่มีชื่อเขาจะมีป้ายบอกเมื่อก่อนมาน้อยมากแต่เดี๋ยวนี้เยอะละ เป็นไร่ของเอกชนนะ เข้าไปถ่ายรูปต้นไม้ ค่าเข้าคนละ20 บาทถึง50นะ ประมาณนี้ ก็อย่าไปคิดว่าแพงเลยครับเราช่วยชุมชน นะครับ ช่วยให้เขามีรายได้ครับ ดูความใสของน้ำ เห็นไหม มองเห็นก้อนหินเลยไหม ความใสของน้ำนะฮะมองเห็นก้อนหินเลยนะครับ นะฮะเป็นไงครับผม ท่าปอมคลองสองน้ำนะครับ เป็นไงครับพี่ครับ ก้อนหินมองใสเห็นหินก้อนหินเลยใช่ไหมครับ
ครับเห็นหิน
นี่คือคำยืนยันของนักท่องเที่ยวนะ มีปลาด้วยอะไรด้วย
เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำกัน
ครับนักท่องเที่ยวบอกว่าเดี๋ยวจะลงไปเล่นน้ำกันนะครับ มีทั้งหมดครับมีชาวต่างชาติก็มา เนี่ยครับ แต่ไม่ได้ถามว่าเขามาจากไหนเพราะว่าเราไม่ได้สนิทกันอะไรมากคำยืนยันของนักท่องเที่ยวอีกท่านหนึ่งนะครับว่าน้ำนี่ใสจริงไหมเป็นไงครับ
น้ำใสมากๆเลยค่ะ
น้ำใส
เห็นไหมคะ คือเห็นถึงก้อนหินแล้วก็เห็นตัวปลาที่ว่ายน้ำอยู่ในคลองใช่ไหมคะใช่
ในคลองส่งน้ำเลย
คลองส่งน้ำท่าปอม
ที่เรียกว่าท่าปอ
ใช่
คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของกระบี่ อันนี้คำยืนยันของนักท่องเที่ยวนะครับที่เราได้สอบถามเมื่อกี้ก็ท่านหนึ่ง
ใช่ ค่ะใสจริงค่ะ อยากให้มาดูด้วยตัวเอง
ใสจริง
เห็นปลาว่ายอยู่ในน้ำได้เลยในความใสของน้ำ
ครับผม โอเคครับผม
ครับ
ครับขอบคุณคุณมากนะครับน้ำตกมีความใสของ คือน้ำที่ไหลจากเขา เมื่อกี้คือเขาพรมแดนนะครับนะฮะเนี่ยเมื่อกี้ที่เดินออกมาจากทางนี้ นี่ ที่เราให้ เพื่อนๆได้ดูว่า เป็นเขาพรมแดนคือน้ำจะไหลจากเขา พรมแดน เนี่ยไหลออกมา นี่คือน้ำจืด ตรงนี้น้ำจืด นะใส น้ำจืดใสมาก แล้วก็ออกไปทางนี้ ครับ ทางที่เราเข้ามาเพื่อนๆจำได้ไหม ที่ว่ามีเรือ ตังเกหรือเรืออะไรจอดอยู่ตรงนั้นนะทางเข้าเลย ตรงนั้นจะเป็นน้ำเค็ม นั่นแหละครับคือที่มาของคำว่าคลองสองน้ำคือสองน้ำคือน้ำจืดและน้ำเค็ม คลองหนึ่งเป็นน้ำจืดคลองหนึ่งเป็นน้ำเค็มคลองเป็นน้ำจืด ก็คือเป็นน้ำที่ไหลออกมาจากเทือกเขา ดูความสวยงามนะครับ อันนี้ผมไม่สามารถที่จะลงไปถ่ายข้างล่างได้นะดูเนี่ยรากไม้สวยงาม นะครับ เนี่ย คิดว่าน่ามาเที่ยวไหมล่ะ ใครที่คิดว่าน่ามาเที่ยวมาเลยอย่ารอ นะครับ ไม่ต้องไปรอเกษียณ60 65 70มาเลยครับยังที่ขยะยังมีแรงเนี่ยขณะยังมีแรงเนี่ยครับรีบมา เที่ยว ดูธรรมชาติกันดีกว่า นะครับอย่าไปรออายุเยอะๆไม่งั้น แทนที่จะจูงลูกจูงหลานกับหลานจูง เป็นอย่างนั้นไปครับ บริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ห้ามลงเล่นน้ำบริเวณนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ เพราะน้ำมันตื้น แต่ถ้าหน้าน้ำจริงน้ำขึ้นเยอะนะ ถ้าน้ำเยอะนะ อาจจะเล่นได้ นี่ครับ ตามมา นี่ ดูไฮไลท์ มีช่อง ดูให้จบนะครับพยายามดูให้จบอย่ากดเลื่อนไปเลื่อนมามัน ผมดูคลิปผมก็ดูจนจบอ่ะ อย่าไปเลื่อนไปเลื่อนมา อย่าเลื่อนเร่งไปอันนี้ ไม่สนุกก็เลื่อนไป ที่นี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ประจำจุดด้วยนะครับ มีเจ้าหน้าที่อยู่ประจำจุดคอย ให้คำแนะนำ ครับผมอันนี้คือพี่ถามนิดนึงเมื่อกี้ผมก็พูดไปเรื่อยเปื่อยว่าคลองสองน้ำคือตรงนี้เป็นน้ำจืดถูกไหมครับ
ได้ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ไปบรรจบตรงน้ำ
บรรจบกันที่เดี๋ยว
ทางเข้า
พอน้ำทะเลหนุนขึ้นมันจะมีจุดบรรจบอยู่ที่ศาลาหลังนี้นะครับ
อ๋อตรงศาลา
พ อบรรจบปุ๊บก็ข้างบนจะเป็นน้ำจืดชั้นล่างจะเป็นน้ำเค็มชั้นบนใสชั้นล่างขุ่นครับมันจะเป็นกองสองน้ำนะครับ
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวชั้นบนนี้จะเป็นน้ำกร่อยครับถ้าบนนี้จะไม่มีน้ำตกเดี๋ยวจะเป็น
จะเป็นน้ำก่อย
น้ำสูงขึ้นจะเป็นสีฟ้าเลยครับเดี๋ยว
ทำเป็นสีฟ้าจะสวยมาก
วันนี้ก็ประมาณวันนี้7 ค่ำก็ประมาณเดี๋ยวบ่ายโมงครับตรงนี้จะรากไม้จะท่วมหมดเลยครับเดี๋ยว
เดี๋ยวบ่ายโมงถ้าเรายังอยู่เดี๋ยวเราจะ ให้ชมกันนะครับ
ครับผม
เข้ามาก็คือเข้ามาถึงก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ถามได้เลย ผมก็ถามว่าผมก็
ครับ ได้เลยครับ
จะไปอายครับอายเราไม่ได้ความรู้ครับ
ครับ ใช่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 สงสัยอะไรถามได้เลยครับ
ครับผม สนใจครับผมถามได้เลยนะครับ
ครับผม
ครับเจ้าหน้าที่เขาขอบคุณมากครับผมคร
อ่า ครับผมยินดีครับยินดีครับยินัดีครับท่านยินดีครับ
บด้วยความยินดีครับผม
ยินดีครับ
ไปเราไปกันต่อ ร้านของฝาก
น่าจะซื้อให้เหรอ
สุมหัว <laughs> อ้าว
ใจอยากจะได้อันนี้
ของฝากของฝาก
มาไม่มาเลย
ร้านของฝากที่ท่าปอม2 นิ้ว3 นิ้ว4 นิ้วละ5 นิ้วละ
ถ่ายคลิปเหรอ
ก็ดีนะไม่เอาห้ามอาหารเพราะว่าขยะมันรกข้างในนะ ต้องช่วยกัน นี่จุดทานอาหารข้างนอก ห้ามทานข้างใน ช่องที่ไหนสักที่ที่นี่ ที่นี่ ท่าปอมคลองสองน้ำ อันนี้หลาน ท่าปอมคลองสองน้ำกระบี่
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย